สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ของใหม่ freefire มาอีกแล้ว เป็นกล่องสุ่ม Happy Night ราคา 25 เพชร ในกล่องมีหูแมวชมพูจิ้วจิ้วซ่อนหมวก มีทรงผมลูกสาวเจ้าพ่อ รองเท้า กระโปรง เสื้อ และชุดเก่าๆเกลือๆผสมอยู่ด้วย และก็ยังมีโทเค็นด้วยสำหรับใครที่เปิดไม่เจออะไรเลย ซึ่งถ้าเก็บโทเค็นได้ครบ 100 ชิ้น เอาไปแลกชุดลูกสาวเจ้าพ่อได้ทันที มาลุยกันเลยครับ ผมจะเปิดทีละ 800 เพชร เพราะมันใช้คูปองลดได้ 200 ก็คงเหลือจ่ายจริง 600 เพชร เปิดได้ทั้งหมดทีละ 32 กล่อง เอ้า กดผิด จะคลิกคูปองไปคลิกเปิดเฉย อดลดเลยไหมล่ะ เอ้า แต่ว่าได้เสื้อ 1 ตัวนะเนี่ย ป้าบ โทเค็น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  800 เพชร ได้เสื้อตัวเดียว ได้โทเค็นมาทั้งหมด 52 ชิ้น รอบนี้ผมจะเปิดอีก 800 เพชร แต่จะไม่ลืมใส่คูปอง กดไปที่ 800 ใส่คูปอง ลด 200 เหลือแค่ 600 เพชร ลุยเลย 32 กล่อง โทเค็น เอ้ย ได้หูแมวมาแล้ว ได้กระโปรงอีกหนึ่ง ได้โทเค็น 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 ได้มาทั้งหมด 96 ขาดอีก 4 โทเค็น 4 โทเค็นก็ 4 กล่องน่าจะพอนะ 100 เพชร ป้าบ โอ้ ตรงตัวเป๊ะ ไม่แถมให้สักหน่อยเหรอ ชุดก็ประมาณนี้ลูกสาวเจ้าพ่อ เป็นชุดที่สวยแบบเรียบๆ สังเกตตรงเสื้อ ปิดข้างเปิดข้าง ตรงขา สักข้าง ไม่สักข้าง ถุงเท้า สั้นข้าง ยาวข้าง ดีนะ รองเท้าสองข้างยังเหมือนกัน ถ้าออกมาสีละข้างนี่ฮาเลยนะเนี่ย <laughs> ตรงเสื้อซ่อนแค่เกราะไม่ได้ซ่อนกระเป๋านะครับ ส่วนหูแมวชมพูเวลาใส่จะเป็นแบบนี้ มีหูแมวข้างบน และด้านหลังจะมัดผมสองข้างซ้ายขวา ก็น่ารักดีนะ ต้องลองเอาไปใส่ผสมเล่นกับชุดอื่นๆดูนะครับ เบ็ดเสร็จค่าเสียหายวันนี้โดนไปทั้งหมด 1,500 เพชร หรือประมาณ 400 บาท จริงๆ ถ้าใช้คูปองส่วนลดทุกครั้งมันก็จะถูกกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูชุดใหม่ใส่เล่นกันในโหมดพิเศษศึกแห่งเทพอสูร วันนี้กลับมาให้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยว่ายังสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ สำหรับโหมดนี้วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลย คือมันจะมีหลอดพลังงานอยู่ด้านล่างทั้งหมด 5 ข้อ เราก็จะต้องไปยิงศัตรูทำ damage หรือวิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บสะสมค่าพลังงาน ถ้าค่าพลังเต็ม 1 ข้อ เราก็ปลดล็อกความสามารถได้ 1 อย่าง ถ้าเต็ม 5 ข้อ เราก็ปลดล็อกได้ 5 อย่างนั่นเองนะครับ มาฮะลงกันที่โรงสีจังหวะนี้ลงถึงพื้นปุ๊บเจอปืนรูดปั๊บแล้วก็เจอศัตรูปุ๊บก็เลยวิ่งเข้าไปรูดปุ๊บหัวเตก รีบซ้ำเลยเพื่อน นี่นะครับ เอ้าเบอร์4ตอนนี้ผมได้ค่าพลังมา2ข้อมาอัปเกรดกันครับปึ๊บ ลดระยะเวลา cooldown skill กดใช้เพิ่มขีดจำกัด HP อย่างมากฟื้นฟู HP เมื่อสังหารอันนี้ผมเลือกลดเวลา cooldown ก็แล้วกันรับเกาะหมวกเวล3แบบสุ่มเพิ่มขีดจำกัด HP ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเฮ้ยผมเลือกความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอันนี้คือความสามารถพลังที่ดีที่สุดในโหมดนี้นะครับเพราะถ้าเราได้มาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะกลายเป็น The Flash ข้างล่างตัวหนึ่งไอตัวนี้ที่ยิงเพื่อนผมเมื่อกี้ สับยิงสับยิงลวงหนึ่งลุยเลยจังวันนี้เอ็นเฮ้ย ราชาลิง ไม่กลัวหรอกวันนี้ ลิงหรือจะมาสู้ The Flash อุ้ยตัวนั้นก็วิ่งเร็วเหมือนกันเราก็วิ่งเร็วเขาก็วิ่งเร็วอะจ้อ ล้มหนึ่ง รีบซ้ำเอาค่าพลังงานก่อน เรียบร้อยเต็ม5ข้ออย่างรวดเร็วถ้าเรายิงไปประมาณ 2-3 คิวแล้วซ้ำด้วยเนี่ยมันก็จะเต็มนะครับมาดูพลังที่3กันกดอัปเกรดปุ๊บเพิ่มความเร็วในการใช้พยาบาลเพิ่มอัตราการฟื้นฟู EP เพิ่มความเร็ว reload 50% อันนี้ผมขอเลือกเป็นเพิ่มความเร็วในการใช้พยาบาลก็แล้วกันจะได้พันยาไวๆนะฮะ เพิ่มเลเวลเกราะเมื่อสังหารเพิ่มอัตราการฟื้นฟู HP สร้างความเสียหายต่อ ice wall แรงขึ้นอันนี้ขอเลือกเป็นสีม่วงจะได้ยิงเจาะ ice wall ศัตรูแตกไวๆกระโดดสูงขึ้นเพิ่มจำนวน ice wall ที่ถือได้เพิ่มอัตราการยิงเข้าหัวอันนี้ผมขอเลือกเป็นกระโดดสูงขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีวิ่งไวแล้วไงเราก็เลือกกระโดดสูงขึ้นเพิ่มไปด้วยคนก็จะได้นึกว่าเราเป็นโปรเราก็จะได้โดนแบนไวๆเอ้ยไม่ใช่แล้วจะบ้าเหรอ คือมีวิ่งไวแล้วมันก็ต้องมีโดดสูงไงมันจะได้เคลื่อนที่แบบว่าเร็วสุดๆคิดว่าโปรกันไปเลยนะครับ แต่โหมดเนี้ยผมว่าถ้าใครเพิ่งเคยเข้ามาเล่นครั้งแรกแล้วเห็นคนวิ่งไวๆเนี่ยต้องมีเผลอกด report กันบ้างแหละอาจจะคิดว่าโปรแน่ๆ speed คูณ200ขนาดนี้วิ่งทีที่แบบเข้าถึงตัวเลยเฮ้ยใครยิงอะไรป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กข้างบนจ้างวันนี้ บินมาอย่างกับจอมยุทธหวงเฟยหงเหาะเหินเดินอากาศมายิงอ่ะ โหดขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วใครเล่นโหมดนี้ผมแนะนำว่าถ้าเจอความสามารถเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยยังไงก็ต้องเลือกนะครับเพราะว่ามันดีที่สุดของโหมดนี้แล้วจริงๆนะฮะ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 54% ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง 45% เลยเพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับจะได้ถึง10ล้านซับไวๆนะฮะ นี่นะครับดู speed ในการวิ่งบอกเลยว่าระดับน้องๆโปรอ่ะ ถ้าเจอคนยิงมานี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะแค่วิ่งเฉียงๆหนีไปก็พ้นแล้วนะฮะแต่ไม่ใช่วิ่งตรงๆไปหาศัตรูนะอันนั้นหัวแตกนะครับ เร็วขนาดไหนก็แตกได้ไปฮะออกล่าเลยจังหวะนี้และข้างหน้าโดดสับยิง โดดสับยิงสับยิงแตกหนึ่งและทางซ้าย จังหวะนี้สกาชาร์จ UMP ลูดเอา ได้1คิวซะงั้นตามเข้ามาเลย มาเฟียไม่กลัว กลัวมาเยอะอะจ้า ชุบชีวิตเหรอเห็นนะไอ้หมอนี่ต้องเลือกพลังฟื้นคืนชีพขึ้นมาแน่นอนมันเป็นพลังของนกฟีนิกซ์นะครับเวลาเลือกปุ๊บก็จะได้ที่ชุบชีวิตมา1อัน มีเฉพาะในโหมดนี้จริงๆปกติที่ชุบมันจะมีแค่ใน 4v4 ใช่ปะโหมดนี้จริงๆผมเคยรีวิวแบบละเอียดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนช่วง4สัตว์เทพถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็กดดูได้ที่ตัว i มุมขวาบนจอนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube เท่านั้นนะถ้าดูใน Facebook เนี่ยมันจะไม่มีให้กดนะครับแต่ว่าลองพิมพ์ใน Google ดูก็ได้ว่าโหมด4สัตว์เทพเจอแน่นอนตอนนั้นผมเล่นชุดเต่างอย วิ่งไล่ชาร์จมันมากพอตัวเราวิ่งไวแล้วมันรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบข้างเนี่ยมันก็ช้าลงไปหมดเลยแต่ว่าก็ต้องควบคุมตัวละครดีๆนะบางทีวิ่งเยอะกระโดดเยอะเกินไปโดนสอยร่วงกลางอากาศก็มีนะครับ เร็วเยอะเกินไปก็ใช่ว่าจะดีถ้าเกิดว่าเราคุมไม่อยู่เอาละตอนนี้ได้มา8คิวถือเคียววิ่งตามหาคนเลยเอาเคียวเฉาะหัวได้ไหมแต่ว่าไม่ดีกว่าเพราะว่าคนอื่นนะเขาก็วิ่งไวเหมือนกันเดี๋ยวจะกลายเป็นโดนดึงหัวแตกแทนและด้านบนวิ่งขึ้นไปเช็คโหไวจัดเอ้ยปรับ ปรับ ภูผาโนหนึ่ง คนนี้ก็มีวิ่งไวและข้างหน้ามีไอวอลขาวกับเขียวน่าจะมีคนเฟี้ยวๆเสียวอยู่แถวนี้แน่นอน จังวันนี้สับยิง โอ้ยไอวอลเหมือนกันนะเนี่ยเรามีพลังเจาะไอวอลแต่ผมว่าแถวนี้เขาไม่ได้มีคนเดียวเราอย่าเพิ่งไปเจาะเราอ้อมดีกว่าใช้ความไวให้เป็นประโยชน์ อะจ้อ เรียบร้อยล้มหนึ่ง ข้างหน้าอีกตัวเข้าวงก่อนไหมเพื่อน ล้มอีกหนึ่งอุ้ยหลังยังมาอีก เอาเรียบร้อยคนเดิมนี่หว่าล้มแล้วล้มอีกรอบนี้เราไม่ต้องล้มไปเกิดใหม่อย่างเดียว เขามีเข็มชุบชีวิตแน่เลยคนเดียวกันใช่ไหมผมว่ายิงเขาล้มไปแล้วอยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาเผลอไม่ได้เลยนะโหมดนี้ถ้าเอาชัวร์เนี่ยต้องรีบซ้ำนะครับ สำหรับชุดใหม่ลูกสาวเจ้าพ่อก็ประมาณนี้เลย เวลาใส่เล่นในเกมก็จะเป็นแบบที่เห็นนี่เลยนะครับ มันจะสวยแบบออกแนวเรียบๆอ่ะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์แสงสีอะไรวิบวับ ไม่มีผ้าคลุมไม่มีหน้ากากเหมือนชุดที่ผ่านๆมานะ ส่วนตัวผมชอบชุดสไตล์เรียบๆแบบนี้ เหมือนในชีวิตจริงอ่ะ แบบมีหมวก มีเสื้อ มีกางเกงยีนรองเท้า อะไรแค่นี้ก็เท่แล้วนะครับ รู้สึกใกล้เคียงกับของจริงดีกว่าที่ไปใส่ชุดแบบออกนอกโลกอเวนเจอร์ มันดูไม่ค่อยเข้ากับ freefire สักเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ย ครับ OP น้องต้า วิ่งมาเข้าทางปืนซะงั้น แม่เนี่ยเล่นจน late game แล้ว ของแต่งปืนยังได้ไม่ครบเลยนะ มัวแต่วิ่งยิง โหมดนี้ต้องการกระสุนต้องการของเยอะกว่าปกตินะครับ เพราะว่าจังหวะปะทะเนี่ยมันเยอะจริงๆ ยิ่งถ้าเจอทีมตึงๆนี่คือมันมาก นึกว่ายอดมนุษย์ไล่ยกพวกยิงกัน และตอนนี้ตำแหน่งคนสุดท้ายก็โผล่ขึ้นมาในโดรนแล้วนะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยวนายจะโดนไม่ใช่น้อยแน่นอน 3 ยอดมนุษย์ลุม1คนธรรมดา เฮ้ย ไม่ใช่ละ ทำไมมาโผล่ตรงนี้ไวจัง ไอ้หมอนี่ก็น่าจะมีพลังวิ่งเร็วแน่นอน เพราะฉะนั้น อ่ะ อ้าว โธ่ กำลังจะยิงเลยเพื่อน แย่งอ่ะ อดคิวสุดท้ายเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ตามที่เห็นเลยชุดลูกสาวเจ้าพ่อ สวยไหมก็ลองพิจารณากันดูละกันกับราคาค่าชุดประมาณ 400 บาทนะครับ ถ้าสวยก็จัดไป ถ้าไม่สวยก็เก็บตังค์ไว้กินขนมดีกว่านะครับ